สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
ก็ขออนุโมทนาต่อการสาธยายมนต์ในค่ำคืนแห่งมาฆบุญมีดิถีเพ็ญในวันนี้นะคะ
เรา สู่
และในบทสวดมนต์ที่เราได้สวดกันมาในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นบทสำคัญทั้งสิ้นเลย อย่างบท ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นบทที่เสถียรธรรมสถานจะสวดกันอย่างสม่ำเสมอในทุกวันวันพระ ถือเป็นบทสำคัญเป็นบท ที่เป็นคำสอนแรกของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ทรงย้ำเตือนว่าทางสองทางคือทางที่ปรนเปรอ บำรุงบำเรอ ไม่ใช่ ส่วนทางที่ทรมาน คำว่าทรมาน หลายคนก็นึกถึงการทรมานกาย แต่จริงๆแล้วมันหมายถึง ความปรนเปรอทางจิตและการทรมานทางจิต เช่นถ้าเรารู้สึกอึดอัดคับข้องมีอคติและเพ่งโทษอยู่เนืองนิดเนี่ยแสดงว่าเราอยู่ในทางอีกทางหนึ่งที่พระองค์ไม่สรรเสริญ คนที่ชอบมีอคติเนี่ย คงจะ รับรู้ได้ว่ามันเป็นความอึดอัดและตึงทางจิตจริงไหม ตึงก็ไม่ใช่ ส่วนพวกที่ชอบอะไรที่มันเกิดอาการฟูกระเพื่อม อยู่ด้วยการ คือถ้าชอบแล้วก็ดึงเข้า เราจะเห็นว่าไอ้ความทะยานไปที่จะปนเปื้อความอยากของเรา นี่ก็ไม่ใช่ ทั้งตึงทั้งหย่อนเนี่ยไม่ใช่ แต่ทางสายกลางเนี่ยไม่ใช่หมายถึงเอาตึงเอาหย่อนมาบวกกันแล้วก็เทาๆไม่ใช่ แต่หมายถึงหนทางที่ดำเนินไปด้วยปัญญา ปัญญา ศีลและสมาธิที่จะทำให้เราเนี่ยใช้การเดินทางสายกลางนี้เป็นหนทางที่จะทำให้เราไปถึงความเป็นอิสระอย่างแท้จริง อริยมรรคมีองค์แปดที่เรียกว่าหนทางสายกลางเนี่ยต้องเดินด้วยจิตนะคะ ต้องมีมรรคจิต จิตอยู่บนมรรค แล้วกิจต่อมรรคคือภาวนา จึงต้องทำมรรคภาวนา วันนี้ในช่วงเวลาของการสวดมนต์ที่ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงเศษๆเนี่ยจิตเราอยู่บนมรรคนะ คงไม่มีใครสวดมนต์ไปบ่นไป ถึงแม้ว่าเราจะสวดครึ่งทางแล้วต้องเดินกลับมาสวดที่นี่เพราะฝนพรำเนี่ย ถ้าเรายังทรงจิตรู้จิตที่ติดต่อที่จะไม่ขุ่นมัว จิตยังอยู่บนหนทางทั้งๆที่การทำงานตอนนั้นเนี่ยมันถูกการเบรกลงเพราะธรรมชาติคือฝน แต่ไม่มีความขุ่นมัวในจิต เปียกฝน มีปัญญาก็เช็ดได้ แต่ใจไม่ทุรนทุรายเพราะ เพราะความรู้สึกอึดอัดอันเนื่องจากฝนตก จิตยังอยู่บนมรรคจิต ทำให้เห็นง่ายขึ้น ใครขับรถแล้วรู้สึกว่าจะต้องถึงเสถียรธรรมสถานแล้วดำเนินอยู่บนหนทางไม่หลงเลยถึงจะติดไฟแดงบ้างก็ยังมาถึง หาที่จอดรถยากหน่อยแต่ก็ยังถึง ลองสมมุติว่า เวลาที่เราจะไปถึงพระนิพพานเป็นเป้าหมายเนี่ยบางทีในเส้นทางของการเดินทางมันก็อาจจะมีอะไรที่สะดุดบ้างมีอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องหยุดแล้วทบทวนบ้างแต่ถ้าเราไม่หลงทางเราก็ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้หลายคนคิดว่าโอ้เราคง กิเลสหนาปัญญาหยาบคงยังไม่มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ อย่าคิดอย่างนี้ อย่างน้อยให้มีความตระหนักรู้ว่าขณะเนี้ยที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย เราจะไม่หลงทางไว้ก่อน ที่มันคิดได้ง่ายๆคืออย่าหลงทางไว้ก่อน ถ้าเราไม่หลงทางเนี่ยค่ะแล้วเรามีวิธีการที่จะก้าวย่างอย่างสม่ำเสมอในทุกขณะจิตประคองจิตดูจิตรู้จิตให้ติดต่อทรงไว้อยู่ด้วยกำลังของสมาธิคือไม่ทำให้จิตขุ่นมัวเลย มีความเพียรชอบอยู่ตลอดเวลา เหมือนอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งในวันโอวาทปาติโมกข์ ที่รับสั่งกับพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ว่า นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะว่าจงหยุด หยุดทำชั่ว หยุดทำ อกุศล หยุดตรงไหน หยุดตรงไหน หยุดตรงนี้ Here and now อยู่ตรงไหนก็หยุดตรงนี้หยุดที่ไหน หยุดที่ใจ เช่น ถ้าเรามีสายตาไปมองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่หยาบคาย แต่เราฟังว่าโอวาทปาติโมกข์สอนไว้ว่า จงหยุดชั่ว ไม่ใช่หมายความว่าไปหยุดคนหยาบคาย แต่หยุดมีอคติกับคนที่หยาบคาย หยุดที่เรา หยุดที่จะคิด อคติและเพ่งโทษต่อความหยาบคายเพราะใจ ไม่มีอกุศล จึงมีพลังพอที่จะทำกุศลที่จะช่วยให้การให้อภัยต่อความหยาบคายนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายและเนี่ยแหละคือกุศลที่ถึงพร้อม และเมื่อมันมีการให้อภัยมีปัญญาไม่ขุ่นมัวอยู่ด้วยอกุศลมันจึงจัดการให้ความหยาบคายนั้นเปลี่ยนแปลงได้เพราะพุทธศาสนาไม่ได้บอกว่าไม่ให้เข้าไปจัดการแต่ต้องจัดการสิ่งนั้นด้วยปัญญาและสามารถที่จะทรงจิตของเราให้บริสุทธิ์ขาวรอบอยู่ในการเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าปัญหาตรงนั้นอย่างมีปัญญาเนี่ยค่ะคำสอนที่สวดเมื่อกี้เนี่ย ไม่ทำอกุศลให้เกิดขึ้น ในขณะนั้นเวลานั้นที่มันเกิดการกระทบอย่ากระเทือนด้วยอกุศลแล้วยังต้องเพียรทำกุศลในขณะนั้น เช่น เราเห็นคน ที่กำลัง กระแทกใส่ ถ้าเรามีกุศลที่เกิดขึ้นได้เพราะอกุศลไม่มีแล้วคิดอคติมีพยาบาทเพ่งโทษผูกเวรหมายมั่นไม่มีแล้ว เมื่อมันไม่มีตรงนี้เนี่ยการที่จะมองเข้าไปในการกระทบนั้นเรายังจัดใจของเราให้ทรงไว้เป็นปกติแล้วตระหนักรู้ว่าคนคนนั้นทุกข์อะไร เขาทุกข์อะไร เขาไม่รู้อะไรเพราะฉะนั้นการสร้างครอบครัวแห่งสติเนี่ยลองเอาโอวาทปาติโมกข์ไปใช้ดูนะ ไม่ใช่ใช้เฉพาะวันมาฆะ ใช้ตลอดชีวิต แล้วต้องอาศัยอะไร อาศัยขันติความอดทนอดกลั้น สำรวมในอะไรสำรวมในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่จะรักษาใจของเราคือมโนกรรมให้ขาวรอบคือทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติประภัสสร นี่เป็นเพียรในอริยมรรคเลยนะ ไม่ใช้วาจาพูดร้ายกล่าวร้ายให้เกิดทุกข์ยากในสังคมที่กำลังมี ความกระหายในข้อมูลและข่าวสาร ระลึกไว้เสมอว่าเขาพูดให้เราฟังเขาไม่ได้พูดให้เราเชื่อ ฟังแล้วพิจารณาด้วยปัญญาด้วยจิตที่ทรงไว้ อย่างมี ความประภัสสรนี่แหละ จะช่วยตัวเองรอดสังคมรอดบ้านเมืองรอด ถ้าจะใช้ธรรมะในวันมาฆบูชากับเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ย แม้ว่าถ้าถอดความรู้แล้วมาใช้จริงๆเนี่ย ใช้ด้วยปัญญานะ เราจะรู้ว่าเราจะต้องทำตัวอย่างไร ในขณะที่เรากำลังฟังข้อมูลข่าวสาร เราพิจารณาอยู่ด้วยจิตที่ทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติ จิตที่มีกำลังของสัมมาสมาธิเนี่ยจะเป็นจิตที่คม ชัด ไม่เงอะงะ ไม่เป็นจิตที่มีความลังเลสงสัย เพราะมันขาวรอบไง มันไม่มีความลังเลสงสัย มันไม่มีปฏิกิริยาของ ความ ขุ่นมัว อึดอัด หรือมีความพร่อง เมื่อมันมีภาวะของจิตที่ควรกับการงาน จิตที่มีสัมมาสมาธิเนี่ย เป็นจิตที่มีกำลังเริ่มต้นจากบริสุทธิ์ตั้งมั่นและควรกับการงาน ควรกับการงาน เช่นควรกับการคิด คิดต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร มันจะไม่มีเรา ไม่มีของเรา ไม่มีพวกพ้องเรา แต่มันจะเป็นไปเพื่อความสงบเย็นและเป็นสุขร่วมกัน แม่ว่าน่าห่วงใยนะ ถ้าความไม่รู้มันมากขึ้น มันบอกไม่ได้ ว่าจำนวนมากจำนวนน้อยอะไรถูกอะไรผิด แต่มันบอกได้ว่าถ้ามีปัญญาแล้วไม่ทุกข์อ่ะ ถ้ามีปัญญาแล้วไม่ทุกข์ ถ้าขาดปัญญาทั้งมากทั้งน้อย ทุกข์ทั้งนั้น มันไม่มีความถูกต้อง ฝากพวกเราใช้คำสอนในโอวาทปาติโมกข์ให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ในขณะนี้ว่าเราควรจะดูแลจิตใจของเราอย่างไร และเราควรจะตระหนักรู้ร่วมกันว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่ ยังดำเนินอยู่บนหนทางที่ถูกต้องและงดงาม อยู่ด้วยปัญญาศีลและสมาธิ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรายังอยู่บนหนทาง และเพราะเราอยู่บนหนทางไม่หลงทาง ความเพียรชอบที่ทำให้เราตระหนักรู้อยู่อย่างเนี้ย จะทำให้เราถึงที่หมายปลายทาง เดี๋ยวก็ตายแล้วล่ะลูก ชีวิตสั้นนิดเดียว ในความสั้นเนี่ย จะเอาถูกผิดตามอำนาจของมิจฉาทิฏฐิเนี่ย เสียเวลาเกิด เสียชาติเกิด เสียดายชีวิต วันนี้มีผู้คนที่เข้ามาเสถียรธรรมสถานตั้งแต่เช้า ถ้านับกันจริงๆก็คงมากกว่าพัน เมื่อเช้านี้ห้าร้อยฝนตกก็ยังอยู่กันเนืองแน่น ทั้งวันก็เข้าออก และขณะนี้อีกก็มีผู้คนที่เข้ามา แม่ขออนุโมทนาจริงๆ ในการที่เรายังตั้งใจ ที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เราควรจะรู้อย่างถูกต้องและไม่งมงาย เวลาที่เราฟังคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าในเรื่องของอริยมรรค โดยเฉพาะในฝ่ายของศีลในอริยมรรคเนี่ย ที่ท่านเริ่มต้นด้วยสัมมาวาจาเนี่ย แม่สะท้อนใจทุกครั้งอะ เวลาที่แม่ได้ยินอะไร มันสะท้อนใจอะ แล้วเราก็บอกว่าเราใช้ธรรมะ แล้วเราก็บอกว่าเรากำลัง กำลังจะ ทำให้สังคมดีขึ้นเพราะธรรมะ แต่การใช้วาจาที่มันไม่เป็นสัมมาวาจาเนี่ย มันก็หลงทางแล้วล่ะลูก เรื่องไหน ที่จริง แล้วคนอื่นชอบฟัง พระองค์ยังสอนว่าต้องมีปัญญาที่จะพูดแค่ไหนให้พอดี เพราะฉะนั้นเรื่องไม่จริง ถึงแม้จะคนอื่นชอบฟังแน่นอนอยู่แล้วไม่พูด ไม่จริงคนอื่นเดือดร้อนไม่พูด ไม่จริงแล้วสนุก พูดเล่นๆ ไม่พูด สอนละเอียดมากเลยค่ะ ถ้าเรื่องไหนจริงคนอื่นทุกข์ พูดอย่างไรถึงจะไม่ทุกข์ และถ้าเผื่อว่ามีปัญญาที่จะพูดและให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ทุกข์ คำพูดนั้นนอกจากจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นแล้วเนี่ย มันยังนำมาซึ่งการแก้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวง ถ้าใครกำลัง อยู่ในภาวะของคนไม่รู้จะจัดการกับใจของตัวเองอย่างไร แม่อยากให้กลับไปศึกษาเรื่องอริยมรรค ให้ชัดเจน และไม่ยากเกินความสามารถของเรา วันนี้เราพูดเรื่องนี้กันมาตั้งแต่เช้า พูดถึงเรื่องการดูจิตรู้จิตให้ติดต่อ และในช่วงสุดท้ายของวันนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะได้มีโอกาสฝนตกหรือเปล่าคะข้างนอก ฝนหยุดหรือเปล่าลูก หยุดอ่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าฝนหยุดเราก็ยังได้ออกไปเวียนเทียนนะ แต่ก่อนที่เราจะได้ไป ก็เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้โอกาสการมาแล้วรู้สึกว่าเด็กๆก็จะมาที่นี่ได้รู้ว่าจะต้องมีงานให้ทำ ก่อนที่เด็กๆจะออกไปตามประทีป คุณยายอาจจะขออนุญาตให้เด็กโต เดี๋ยวภาวนากับเด็กเล็กเด็กโตเตรียมตัวไว้เลยนะ เด็กโตก็คือเด็ก เอส โอ เอส ที่เราย่อมาจาก Seeds of Spirituality วันนี้เขาเป็นผู้สื่อข่าวทั้งวันเลยค่ะ เขาถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายฟิล์มคนที่เข้ามาสัมภาษณ์ความรู้สึกนึกคิดและเขาก็จะขอโอกาสว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะแสดงผลงานของเขาจาก จอ จอที่จะขึงตรงนี้แต่เดี๋ยวก่อนที่จะดึงจอให้หนูเตรียมก่อนนะคุณแม่จะขอภาวนากับเด็กเล็กก่อนได้ไหม ในกรณีที่หนูมาเตรียมเนี่ยอาจจะอาจจะขยับตรงนี้ลูกขยับตรงนี้ นิดเดียวแต่ว่าเราขยับอย่างอย่างงดงามนะคะ แม่จะขอให้พวกเราใช้โอกาสอ่าอย่างนี้ค่ะอย่างนี้เขาต้องไปเตรียมเครื่องมือก่อนลูกอย่าเพิ่งขยับมากภาวนาก่อนแม่เห็นหลานๆที่อยู่ในท้องมาด้วยเมื่อกี้แวบๆไหนใครมีลูกที่อยู่ในท้องมาด้วยยกมือสิ หนึ่งไหนอีก มีหนึ่งเองเหรอ ใครมีลูกอยู่ในท้องบ้างลูกภาวนากับเด็กในท้องก่อน มีไหมคะ อยู่ตรงไหนกันบ้าง อยู่ตรงนู้นเอานั่งตรงนู้นนะคุณยายเห็นแวบๆอยู่เหมือนกัน หนูจ๋าก่อนที่จะขึงก่อนที่จะขึงอันนี้เนี่ย คุณยายภาวนากับหลานในท้องก่อนได้ไหมอ๋อหรือหนูต้อง adjust ต้องจัดมันใช่ไหมโอเคอาจ้ะ อ่ะเราอยู่ในความสงบนะคะกระเถิบเข้ามาลูกทางด้านนี้กระเถิบเข้ามาทางทางแม่ดีกว่ากระเถิบเข้ามาทางด้านหน้านี่ วันนี้เรามีหลานตั้งแต่อยู่ในท้องเรามีหลานตั้งแต่ออกมาวิ่งกันเสียงดังอ้อแออยู่ข้างนอกไหนใครเป็นเด็กยกมือขึ้นสิลูกเดี๋ยวคุณยายจะใช้เด็กไปไปภาวนากับการตามเทียนหนูคอยใช่ไหมคะอันนั่งอยู่ตรงนั้นก่อนเราภาวนากันก่อนนะ เพลงแรกเลยสำหรับเด็กๆในท้องนะคะให้คุณแม่จับ ลูกในท้องไว้ เอานะพวกเราอาจจะ อาจจะไม่ต้องไปดูคุณแม่อย่างน้อยเนี่ยเราระลึกได้ว่า เรามีแม่ ตอนที่เราอยู่ในท้องแม่เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าแม่รู้สึกอย่างไรตอนเนี้ยเราโตแล้วเราออกมาแล้ว ลองฟังความรู้สึกของแม่ที่มีต่อลูก ที่กำลัง คลุกคลิกอยู่ในท้อง อย่าอย่าวนเร็วนะช้าๆ บทเพลงนี้ชื่อเจ้าคือเลือดเนื้อของแม่ อ่ะลูกมา อ่า เดิน เดินเข้ามาเนี่ยมาทางนี้ลูกเดินมาทางนี้มา มีคนท้องมาคุณยายก็มักจะทำงานกับเด็กที่เล็กที่สุดก่อนก็คือเด็กในท้องนะคะ พวกเราอาจจะขยับไปอีกนิดนึงได้ไหมคะให้คุณแม่ที่ท้องกระเถิบเข้ามาใกล้คุณยายอีกนิดนึงนะ วันนี้มีคนท้องเข้ามาหลายคนได้ภาวนาด้วยกัน แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยมีจิตใจที่ควรกับการงานตั้งแต่อยู่ในท้องนะอ่ะมาเลยลูก มีเบาะให้นั่งหน่อยไหม หมดเลยอ่ะจ้ะ วิธีการอ่าวิธีการนะลูก สำหรับคนที่ ไม่ได้มีลูกในท้องเนี่ยเราอาจจะหลับตาลงก็ได้เราลองนึกถึงว่าวันนี้เรามาทำกุศลนะแม่เนี่ยตั้งใจกับเรา คุณแม่นั่งให้สบายนะคะและเอามือวางที่ท้อง แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยใจนะไม่ใช่ด้วยมือมือเป็นสัมผัสที่ลูกจับต้องเราได้ด้วยอุณหภูมิแต่ใจของแม่เนี่ยแม่คิดอะไร ลูกรับรู้หมดเลยเพราะมันไดเรก เพราะฉะนั้นในบทเพลงนี้ เราบอกว่าเจ้าคือเลือดเนื้อของแม่ แม่เฝ้าถนอมรักษา นอนอยู่ในท้องแม่มา เป็นดังแก้วตาดวงใจอ้านั่งลูก จะเลี้ยงเจ้าให้เข้มแข็ง ด้วยหัวใจ ของแม่ ด้วยความรู้สึกที่ดีของแม่เพราะฉะนั้นขณะที่ลูกอยู่ในท้องเนี่ยอย่าคิดชั่ว ให้คิดในสิ่งที่เป็นกุศล เพราะเวลาที่แม่เนี่ยทำกุศลลูกก็ได้กุศล นั่นเวลาที่ลูกอึดอัดตึงตัวเนี่ยขณะนั้นแม่เครียด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำงานสอนธรรมะเด็กตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ย ต้องระลึกเสมอว่าการลงทุนที่ถูกที่สุดและได้ผลอย่างเป็นกำไรทันทีที่ลูกคลอดคือการลงทุนกับลูกช่วงที่อยู่ในท้อง ไม่ใช่รอที่ออกมาแล้วถึงจะทำกับลูกเพราะตอนนี้สายสัมพันธ์ของแม่ ของลูกมันตรง มันตรงแบบชนิดที่ไดเรกเลยนั่นเราจะเป็นเพื่อนกับคุณแม่สามคนกับหลานๆในท้องนะคะเราอาจจะหลับตาลง ส่วนคุณแม่เนี่ยเอามือแตะท้องแล้วค่อยๆบอกลูกนะวันนี้เรามาทำกุศลด้วยกันและเจ้าคือเลือดเนื้อของแม่ ลองปล่อยเพลงนี้ซึ่งช่วยให้เด็กหลายคนเนี่ย ได้มีโอกาสกลับไปกตัญญู คนที่มาปฏิบัติธรรมหลายคนกลับไปกตัญญูกับพ่อแม่ เพราะเพลงนี้เยอะเลย
เจ้าคือเลือดเนื้อของแม่
ช้าๆเลยนะลูก ช้าๆยังอ่อนโยนเลยค่ะ
แม่เฝ้า
และให้ดู
ถนอมรักษา
มันวนได้
นอนอยู่
ดีแล้วจ้ะ
ในท้องแม่มา
คืออย่างน้อยเราเตือนเขา เป็นวันพระใหญ่
เป็นดังแก้วตาดวงใจ
เราก็ตั้งใจที่จะให้ลูกๆได้มีโอกาสในการทำงานคราวนี้
จะเลี้ยงเจ้าให้เข้มแข็ง ด้วยแรงสองมือ ให้ได้ อ่อนโยนด้วยกายวาจาใจ เติบใหญ่ ให้เป็นคนดี นอนนอน
ตอนที่เรานอนอยู่ในท้องแม่เนี่ยเราไม่รู้หรอก
แม
ว่าแม่
่ ไม่ห่างไปไหน
คุยอะไรกับเราแบบชนิดที่เป็นภาษา
นอน
ภาษาที่ฟังด้วยหูแต่ลูกสัมผัสได้ว่าแม่รู้สึกอย่างไร
สบายใจ ตื่นมา
แม่รู้สึกสุขหรือทุกข์อย่างไรเนี่ยตอนลูกอยู่ในท้องเนี่ยรับรู้ได้
ให้เป็น คนดี
ในภาษาที่เราพูดกันได้ยินทางหูเนี่ยมันมาสอนกันตอนโตแล้วนะ แต่การสื่อสารกันด้วยความรู้สึกระหว่างแม่ที่อยู่ในท้อง แม่กับลูกที่อยู่ในท้องเนี่ย มันสัมผัสได้ เพราะฉะนั้นถ้าแม่ทำกุศล ลูกก็ได้ทำกุศล
แม่ไม่ห่างไป
เราให้โอกาสเด็กๆ
ไหน นอนหลับ สบายใจ ตื่นมาให้เป็นคนดี
สบายไหม ตื่นมาให้เป็นคนดีเนี่ยถามคนโตนะ เราได้ตื่นขึ้นแล้วหรือ ตื่นในที่นี้ไม่ใช่ลืมตาตื่นนะจ๊ะ ตื่นในที่นี้หมายถึงตื่นตัวทั่วพร้อมด้วยสติปัญญาของเราแล้วหรือ แม่ก็ถามเราว่าเราได้ตื่นขึ้นแล้วหรือ ถ้าเราพบว่าตัวเราได้ตื่นขึ้นแล้วสมมุติว่าเราอายุขนาดนี้นะแล้วเราอยู่บนหนทางที่ถูกต้องเราได้ตื่นจากความประมาทจริงๆแม่เราอยู่ที่ตรงไหนแม่ก็ได้อานิสงส์จากเรานะ แม้แต่แม่ที่ตายไปแล้ว เรายังอุทิศอานิสงส์นี้ถึงแม่เราได้เลย แล้วไม่มีอะไรกั้นได้เลยด้วยเพราะสายสัมพันธ์ระหว่างชีวิตกับชีวิตเนี่ยมันนับชาติไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำกุศลแม้กระทั่งเราแก่ๆขนาดเนี้ย เวลาที่เราแผ่เมตตามะมะมาตาปิตุเนี่ย แม่ได้ทั้งนั้นแหละลูก อันเนี้ยเป็นการยืนยันให้เห็นว่าเราทำอะไรที่มันเป็นกุศลเราก็สามารถที่จะมีผลที่เป็นกุศลวิบากกรรมเนี่ยกับตัวเราและกับบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตของเราเสมอ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเอื้อสุข พึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ